ลียร์ใจขอแต่งตลกหญิงไม่ยึดติดจากสูงลงต่ำ เปิดบ้านกลางป่าอ้น สราวุธ รู้สึกผิดในใจตลอดชีวิต น้อยคนมากที่จะได้เห็นนอนกลางป่าไร้พัดลมก็อยู่มาแล้ว เปิดชีวิต อ้น สราวุธ ปฏิเสธเงินล้านตอบแล้วเด็กที่เลี้ยงลูกใครในอดีต อ้น สราวุธ พระเอกชื่อดังของช่องใหญ่ เชื่อว่าสาวๆทั้งประเทศ คงรู้จักเขาเป็นอย่างดีต้องยอมรับเลยว่าช่วงหลังเขาห่างหายจากวงการบันเทิงไปนานทีเดียว วันนี้เราจะพามาส่องชีวิตและบ้านของเขากันค่ะ บอกเลยว่าตกแต่งไม่ธรรมดาและเน้นความเป็นธรรมชาติมากๆ ลองดูกันเลยดีกว่าจ้า เปิดบ้านอ้น สราวุธกับชีวิตร่มรื่น เลี้ยงนกไก่สุนัขแมวปลูกกล้วยไม้ นึกถึงผู้ชายชื่ออ้น สราวุธมาทอง ที่ไรต้องนึกถึงฝีมือการแสดง ละครจัดจ้านเฉพาะตัวของเขา ระยะหลังผลงานการแสดงของนักแสดงคนนี้ก็มีให้เห็นอยู่เรื่อยๆ แต่หากลองไปส่องไอจีส่วนตัวจะพบว่าไลฟ์สไตล์อีกอย่างหนึ่งของอ้นคือการเดินทาง การอยู่ในป่าเขาและธรรมชาติ โดยเฉพาะน้ำตก บ้านริมชนบทมีแค่มุ้งกับพัดลม ทั้งชอบทำงานและท่องเที่ยว รวมทั้งยังมีอีกมุมหนึ่ง ซึ่งน่าจะเป็นมุมส่วนตัวแบบสงบเรียบง่ายนั่นคือชีวิต ที่แสนจะรื่นรมย์ที่บ้านของเขา ที่ว่ารื่นรมย์เพราะบ่อยครั้งที่เขามักจะโพสต์ภาพบรรยากาศ สวนสัตว์เลี้ยงต่างๆที่เลี้ยงไว้ทั้งสุนัขแมวไก่หรือนกรวมไปถึงยังมีกล้วยไม้พันธุ์ต่างๆที่แข่งกันออกดอกให้เจ้าของบ้านได้ชื่นชม แต่ที่น่าสนใจคือเขายังตั้งชื่อให้กับสัตว์เลี้ยงทุกตัว และพูดถึงสัตว์เหล่านั้นอย่างมีความสุขอย่างพูดถึงเจ้าสุนัขที่ชื่อบูลเลต บูลเลตเป็นสุนัขใจดีเขาเป็นสุนัขยิ้มตั้งแต่วันแรกที่เจอกัน สุนัขตัวนี้มีความสุขและนำความสุขมาให้เสมอ ไม่เคยทำให้เราลำบากใจเลย ผมโชคดีมาก หรืออย่างไก่ที่เขาเลี้ยงและตั้งชื่อไว้ทั้งสาคูกุ้ยช่ายผักกาดหรือกระจังออกไข่ ยังแบ่งปันให้เพื่อนบ้านรวมไปถึงแมวชื่อเจ้าวาดและการชื่นชมกับกล้วยไม้พันช้างดำที่ออกดอกสีเหลืองสดให้เห็น อีกทั้งในทุกๆภาพของการโพสต์อ้นมักจะสอดแทรกสาระ การตั้งคำถามกับการดำเนินชีวิตทำให้คนที่เข้ามาคอมเมนต์อ่านแล้วยังได้โต้ตอบ หรือบางคนนำไปเป็นแรงบันดาลใจของตนเองต่อได้ ก่อนหน้านี้อ้น สราวุธประกาศเปิดตัวบุตรชายวัยเจ็ดขวบเป็นครั้งแรก โดยเจ้าตัวได้บอกว่าผมมีบุตรแล้วนะครับ จนสุดท้ายได้เฉลยว่าน้องเขาอยู่ในคลาสการแสดงที่ผมจัดขึ้น ไม่ใช่บุตรก็เหมือนบุตรไปแล้วดูแลคนหนึ่งคนให้เติบโต มาอย่างมีคุณภาพต่อสังคมไม่ใช่เรื่องง่าย ผมบอกคุณแม่เขาไปว่าเราจะช่วยกันดูแลเด็กคนนี้ไปด้วยกัน และยังเอ่ยถึงข่าวขอแต่งงานกับลาล่า ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ